สงสัยเหรอคะ สงสัยเหรอคะว่าอย่าเรียนหมอถ้าอะไร <laughs> สวัสดีค่ะ ช่วงโควิดนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยกระแสสังคม บริบททางสังคม แล้วก็ค่านิยมสังคมเนี่ยเปลี่ยนไปมากมาย ก็เชื่อว่ามีพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนาะที่กำลังลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ เรียนหมอดีไหมนะ โดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเข้ามาเรียนหมอเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่านจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะแค่บอกว่าเรียนอะไรบ้าง แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยประสบการณ์มันเป็นยังไง ทุกครั้งที่ฟ้าเหนื่อยเนี่ยฟ้าก็จะนึกถึงเหล่าคอมเมนต์พวกนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเอาจริงๆก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรกันนะ แต่ว่าเมื่อมาเรียนแล้วก็ถึงได้รู้ว่ามีอีกหลายอย่างที่เราไม่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาเจอกันค่ะ ในเรื่องของอย่าเรียนหมอถ้า นี้มันก็เป็นประสบการณ์ของฟ้าเพียงคนเดียวเนาะ ซึ่งฟ้าก็ยังเรียนไม่จบค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆคนไหนมีประสบการณ์อื่น เห็นต่าง หรือว่าอยากเล่าอะไร เล่าในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าปกติฟ้าก็อ่านอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยๆแชร์กันให้พี่ๆน้องๆคนอื่นได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ไม่อยากทำงานหนัก ฮ่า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 รู้อยู่แล้ว ใช่ ตอนแรกฟ้าก็แบบ ฮ่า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  มีคนบอกมาว่าตอนเด็กๆนะคะ ว่า เอ้ยหมอเนี่ยสบายจังเลย เข้าทำงานตอน9โมงกินกาแฟกับ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ จริงๆคือหมอมีงานเยอะมากที่เราไม่เห็นเนาะ เพราะว่า <laughs> ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยนอนโรงพยาบาล หรือว่าแบบเราอาจจะเคยเข้าแค่ส่วนหนึ่งของโรงพยาบาล เราก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหมอเนี่ยทำงานแทบจะตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วกว่าจะได้เป็นหมอเฉพาะทาง หรือว่าหมอที่รายได้สูงที่คนชอบเอามาขาย หรือว่าแบบหมอความงามอะไรแบบนี้เนี่ย คือหนทางมันยาวไกลมากค่ะ จริงแล้วมันเรียนนานมากค่ะ คือว่าแน่นอนว่าเราออกแบบชีวิตเองได้ แต่ว่าในแง่ของเรียกว่าเป็นช่องทางปกติเนี่ย คนก็จะเรียนต่อเฉพาะทางใช่ไหมคะ ซึ่งลองนึกภาพดูนะคะ หลังจากจบ 12 ปีของมัธยมเนี่ย 6 ปีก็คือเรียนหมอ แล้วก็ใช้ทุนอีก 1-3 ปีสมมุตินะคะ แล้วก็เรียนต่ออีกประมาณ 5-7 ปี หรือว่า 3 ปี ก็คือแล้วแต่ว่าเรียนต่อสายไหนเนาะ คือเรียนต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ทุนไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่ง พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าจะเป็นหมอเฉพาะทางเนี่ย กว่าจะได้เป็นจริงๆเนี่ย ก็คือ 30 บวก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  หรือว่าลบ ก็คือแล้วแต่คนออกแบบ แต่ว่าส่วนมากคือเรียนนานมากจริงๆค่ะ เห็นเด็กๆคุยว่าแบบสอบติดหมอก็สบายแล้ว ซึ่งแบบว่าจริงๆ คือเตรียมสกินแคร์แบบ anti aging อะไรแบบนี้ไว้เลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเรียนนานมากจริงๆ ก็อีกอย่างก็คือเป็นสายการเรียนที่นอนค่อนข้างน้อยมากๆค่ะ มีสิ่งที่เรียกว่าการอยู่เวรค่ะ ซึ่งก็คือการประจำที่โรงพยาบาล แล้วก็คอยจัดการงานต่างๆที่เข้ามาในช่วงเวลาที่ไม่ใช่เวลาราชการเนาะ ซึ่งบางทีเนี่ยเวรเราก็จะกำหนดไม่ได้ว่าจะยุ่งมากน้อยแค่ไหน เพราะเราบอกไม่ได้ว่าคนไข้เนี่ยจะป่วยตอนไหนเนาะ เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ก็จะแบบว่าอดนอนกันแบบข้ามวันข้ามคืนไปเลยทีเดียวในขณะที่ต้องทำงานที่มีความเสี่ยงสูงในแง่ที่แบบว่าห้ามผิดพลาด เพราะฉะนั้น การเรียนหมอเนี่ยมันเป็นงานที่เหนื่อยทั้งสมองแล้วก็ร่างกายมากๆเลยค่ะ ข้อที่2นะคะ อย่าเรียนหมอถ้าไม่อยากเสียอะไรไปค่ะ ซึ่งโอเคอันนี้อาจจะต้องขยายความกันนิดหน่อยเนาะมีคนเคยถามฟ้าค่ะ เป็นรุ่นน้องว่าถ้าเกิดว่าเรียนหมอเนี่ยผมจะต้องเสียแบบความเป็นตัวเองไปไหมพี่อะไรแบบเนี้ยซึ่ง เอาจริงๆ คือ มันก็อาจจะไม่ใช่คำว่าเสียเนาะแต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนไปแน่นอนไม่ว่าในทางที่ดีขึ้นแล้วก็แย่ลงหรือเปล่าก็คือสมมติว่าในแง่ของตัวเราเนี่ยนิสัยเนี่ยคือก่อนหน้าจะเข้าหมอทุกคนก็จะคิดอยู่แล้วว่าอยากช่วยคนเนาะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่แบบว่าอยากเสียสละอะไรแบบนี้แต่ว่าพอเข้ามาจริงแล้วเนี่ยเราก็จะประสบกับแบบ ความท้าทายหลายๆอย่างที่บางครั้งทำให้เราถามตัวเองว่าเฮ้ยอันนี้คือสิ่งที่เราอยากเป็นจริงๆหรือเปล่าแล้วมันไม่ใช่แค่คำถามถึงในแง่เป้าหมายแต่มันอาจจะถามถึงแบบ ตัวตนแล้วก็การเป็นตัวเองด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดหรือเปล่า ซึ่งบางคนก็เปลี่ยนไปเลยหลายคนก็เปลี่ยนไปเลยมากๆจากการเรียนหมอค่ะตัวตนในแง่ของแบบการให้คุณค่าตัวเองงานอดิเรกอะไรแบบนี้สมมุติว่าคุณมีงานอดิเรกหนึ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวกับสายการแพทย์เนาะแล้วก็เรียนหมอคือมันจะมีคำพูดหนึ่งที่คนชอบพูดมากๆเลยว่า ถ้าคุณชอบสายอาร์ตเนี่ยก็เก็บไปงานอดิเรกสิแล้วก็มาเรียนสายการแพทย์ก็จะเป็นหมอที่วาดรูปได้อะไรแบบก็เป็นหมอที่เล่นดนตรีได้อะไรแบบนี้ซึ่งแน่นอนมันก็มีหมอที่เป็นแบบนั้นแต่ว่าถามว่าการเรียนหมอเนี่ยมันจะทำให้ได้โฟกัสกับสิ่งที่เราเคยรักได้มากเท่าเดิมไหมคำตอบก็คือไม่นะคะเพราะว่ายังไงต่อให้เราแบ่งเวลายังไงต่อให้เราเรียนแบบพยายามไม่เรียนหนักมากเนี่ยยังไงการเรียนหมอเนี่ยมันก็จะกินเวลาชีวิตมากมายทำให้บางครั้งเนี่ยเรา พลาดโอกาสแล้วก็ต้องยอมที่จะเสียโอกาสหลายๆอย่างในการทำสิ่งที่เรารักค่ะเป็นการที่แบบถูกหล่อหลอมโดยระบบแล้วก็บริบทของชีวิตที่เราเลือกเนาะที่ทำให้บางครั้งเนี่ยเรากลับไปทำสิ่งที่เราเคยรักไม่ได้ซึ่งอันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะแต่ว่า ก็คือเป็นการตอบคำถามว่าการเรียนหมอเนี่ยจะเสียอะไรไปไหมซึ่งจริงๆมันก็เสียค่ะแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะ กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เนาะแต่ว่าอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตขึ้นค่ะอย่างหนึ่งที่ ไม่รู้จะพูดดีไหมมันไม่ใช่ของทุกคนแต่ว่า อยากเป็นหมอถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนโลกมากๆอะไรแบบนี้ อาจมันจะฟังดูแย่เนาะแต่ว่า คือมันจะมีซีรีส์หลายอันมากลองนึกภาพดูนะคะที่จะเป็นแบบว่าระบบหมอที่แบบแย่มากมีความแบบ seniority สูงมากๆจนทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ มีการกดดันบูลลี่ blah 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 เสร็จแล้วก็จะมีแบบตัวเอกที่เป็นหมอที่แบบ fierce มากเท่มากออกมาแล้วก็แบบ ฉันจะเปลี่ยนทุกอย่างแล้วก็ทำตัวเท่ๆทุกคนก็แบบจริงๆเราทำผิดมาตลอดนี่เอาจริงแล้วชีวิตจริงเนี่ยมันก็เหมือนซีรีส์นั่นแหละค่ะแต่มันแค่ไม่มีตัวเอกแบบนั้นแล้วก็ เราก็ไม่ใช่ตัวเอกแบบนั้นด้วยหรือต่อให้เราเป็นตัวเอกแบบนั้นมันก็ไม่ได้แปลว่า เรื่องมันจะจบ ในการที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเนาะหลายๆคนก็คิดจะเปลี่ยนแต่ว่าด้วยความที่ ระบบต่างๆมันฝังรากแน่นเนี่ยซึ่งอาจจะมีผลดีหรือผลเสียกับผู้ป่วยเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆแล้วก็ รู้สึกได้ว่าตัวเรากับหลายๆคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ตัวเล็กๆเนี่ยมันตัวเล็กมากขนาดไหนมันไม่สามารถเปลี่ยนทั้งหมดได้เนาะการเรียนแพทย์เนี่ยเป็นอะไรที่ยุ่งมากจริงๆแล้วก็การทำงานก็ยุ่งด้วยเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแบบ ทำอะไรเสริมเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่สูงมากทั้งในแง่ร่างกายจิตใจแล้วก็อาจจะในแง่เงินด้วยเราก็จะทุ่มเททั้งหมดกับผู้ป่วยกับการเรียนเนาะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนอย่างอื่นหรือสร้างอะไรที่มันแบบ เปลี่ยนโลกได้เนี่ยมันก็จะแบบ ไม่ได้มีเยอะถ้าเกิดว่าเทียบกับอาชีพอื่น ต่อไปคือเรื่องของไม่ชอบจริงนะคะ ซึ่งเอาจริงมันพูดไม่ได้หรอกว่าชอบหรือเปล่า เพราะว่าในแง่ของเด็กเรียนม.ปลายเนี่ย โอกาสที่จะได้สัมผัสว่าการเป็นแพทย์จริงๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลย แล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากมายที่จะได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วการเป็นแพทย์เนี่ยมันหมายความว่ายังไงเนาะ ทุกคนก็จะเลือกมันเข้ามาเพราะว่าอยากเป็น แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ซึ่งในความว่าความชอบเนี่ยคือ มันจะมีหลายอย่างมากที่ท้าทายเราให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันคือสิ่งที่เราเลือกจริงๆหรอ สมมุติว่าต้องทำแผลของผู้ป่วยบางคนที่เพิ่งมาจากศูนย์หรือมาจากบ้านที่ดูแลไม่ดีอะไรแบบนี้ แล้วก็มีหนอนอยู่ในแผลกลิ่นเหม็นมาก ซึ่งเราก็ต้องทำ ซึ่งแบบบางทีเราก็คิดว่าแบบเอ้ยอันนี้มันคือสิ่งที่ใช่จริงๆหรอ มาเจอกับความอึดอัดกายอึดอัดใจหลายๆแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนเนาะ แล้วก็ความรู้สึกต่างๆ เช่นแบบช่วงแรกๆที่เราดูแลผู้ป่วยเนี่ย แล้วผู้ป่วยของเราเสียชีวิตสมมติเราก็จะแบบรู้สึกแย่ แล้วก็โตขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะแบบเริ่มคิดว่าแบบเฮ้ย มันเป็นความรู้สึกที่เราอยากอยู่ด้วยจริงๆหรอ พอมันเป็นอาชีพที่ต้องเจอแบบนี้ทุกวัน เราก็ต้องเลือกว่าแบบ จะรู้สึกแบบนี้ต่อไปจะเรียนรู้จากมันหรือว่าจะแบบ ด้านชาไปกับมันเหมือนที่แบบรู้สึกว่าหลายๆคนก็ เป็นแบบนั้นก็คือมีครั้งหนึ่งค่ะที่ ช่วยอาจารย์ผ่าตัดเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการรูดอึออกมาจากไส้ของผู้ป่วยค่ะแล้วก็ห้องนั้นก็คือกลิ่นเหมือนอึแล้วก็ตอนนั้นก็เลยคิดว่าแบบ ตอนสอบเข้าไม่มีใครบอกแล้วเนี่ย <laughs> อันสุดท้ายเลยที่ห้ามเข้าหมอเพราะเหตุผลนี้เด็ดขาด เหตุผลนี้ก็คือ เป็นเด็กคะแนนสูงค่ะ คือบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่รู้จะเรียนอะไรดีแบบคะแนนสูงก็เข้าหมอละกันเพราะว่าทุกคนที่คะแนนสูงก็เข้าหมอเนาะ ซึ่งอันนี้ก็จริงและไม่จริงเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย การเรียนหมอมันมากกว่าคะแนนซึ่งทุกคนคงรู้อยู่แล้วแต่ว่า คะแนนแล้วก็ความสามารถในการท่องจำเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งคือเป็นส่วนสำคัญนะคะแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งอย่างเดียวเพราะว่าการเป็นหมอสิ่งสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือความสามารถในการสื่อสารการมีวาทศิลป์การทำงานร่วมกับคนอื่นซึ่ง ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้สะท้อนออกมาในคะแนนเกรดในช่วงที่เรียนที่โรงเรียนแล้วบางทีเราก็เลยไม่ได้คำนึงว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแค่ไหนเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเกณฑ์ที่ใช้ คัดกันมากขนาดนั้นถ้าเทียบกับคะแนนค่ะเป็นหมอเนี่ยไม่ใช่แค่การเรียนสิ่งที่ชอบเท่านั้น แม้ว่าต้องชอบคือต้องชอบถึงจะเรียนได้แต่ว่ามันไม่ใช่การเรียนแค่สิ่งที่ชอบเนาะเพราะว่าการเรียนหมอเนี่ย6ปีมันต้องขึ้นทุกวอร์ดหมายความว่าต้องขึ้นทุกแขนงของแพทย์ที่เป็นแขนงใหญ่ๆเนาะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณอยากเป็นหมอจิตแพทย์เนี่ย แล้วก็เข้ามาเรียนแพทย์มันก็แปลว่าคุณก็ต้องเรียนด้านการผ่าตัดด้วยต้องช่วยการผ่าตัดด้วยไม่ได้แปลว่าเรียนแค่ด้านจิตแพทย์อย่างเดียวเท่านั้นถ้าเราชอบตั้งแต่แรกแล้วมาเจอสิ่งที่เราไม่ชอบบ้าง มันก็ยังดีกว่าการที่เราไม่ได้ชอบด้วยซ้ำแต่ว่าเข้ามา แล้วก็เจอสิ่งที่แบบไม่ชอบมากๆทั้งหมดเลยท้ายที่สุดก็คืออยากจะบอกว่า ก็คงจะทำวิดีโออัปเดตเรื่อยๆ เพราะว่ารู้สึกว่ายิ่งขึ้นมา ก็ยิ่งเจออะไรที่แบบ ไม่คาดคิดมาก่อน หรือเปล่า เยอะมากๆ แล้วก็สนุกสนุกทั้งนั้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าฟ้าได้เห็นวิดีโอตัวเองตอนนี้เนี่ยในอดีตก็คงจะแบบเปลี่ยนความคิดหลายๆอย่างเกี่ยวกับการเรียนแพทย์แล้วก็การเลือกช่องทางการเรียนต่อในอนาคตเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนมากค่ะ อยากให้ทุกคนสู้ๆในช่วงนี้นะคะ แล้วก็พยายามมันมีหลายอย่างที่เราเปลี่ยนได้ แล้วก็หลายๆอย่างที่เราเปลี่ยนไม่ได้จริงๆเนาะ อาชีพในฝันมันไม่มีจริง แต่ว่าเราสามารถทำให้มันใกล้เคียงที่สุดได้ด้วยการออกแบบชีวิตด้วยวิธีของเราเองค่ะ พี่น้องๆใครมีอะไรจะแบบให้กำลังใจคนอื่นในช่วงเวลายากลำบากแบบนี้ หรือว่าแนะนำอะไรเพิ่มเติมหรือแบ่งปันประสบการณ์ก็เชิญได้เลยนะคะ ในช่องคอมเมนต์มาแบ่งปันความคิดต่างๆกันค่ะ ฟ้าก็จะอ่านแล้วก็ เป็นความรู้สำหรับทุกคนด้วยกันเนาะ